นี่นะคะ จะลองเก็บกระถินฝรั่งไปกินกับส้มตำนะคะ นี่นะคะ ยอดอวบมาก เดี๋ยวนี้รอแม่ก่อนนะ นี่นะคะกระถินฝรั่ง นี่นะคะ ยอดอวบๆเลย <laughs> ลองเอาไปกินกับส้มตำดูเนาะค่ะ ลองชิมก่อนนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไง พี่ติ๋มลองก่อน ครับ รอก่อนนะลูกนะ ค่ะตรงนี้ยอดอวบๆเลยนะคะกระถินฝรั่ง นะคะ อวบมาก โอ้ นะคะ โอ้ เยอะมากเลยค่ะตรงนี้ ยอดอวบกว่าตรงที่พี่ติ๋มเห็นอีกนะคะ นี่โอ้โห นะคะโอ้ แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ไปชิมก่อน พี่ติ๋มต้องชิมก่อน ว่ามันอร่อยไหม ดูสิเพื่อนๆยอดอวบมากเลย นี่นะคะยอดอวบอวบ นะคะเจอต้น เหมือน มะยมฝรั่งเลยนะคะสุกแล้ว นี่ ใช่มะยมฝรั่งหรือเปล่า นี่นะคะ พี่ติ๋มก็จะเก็บไปลองชิมดูนะคะว่ามันอร่อยไหม เดินมาเจอนะคะ ครับ นะคะ ลองชิมดูก่อนเนาะค่ะ เยอะมาก ไม่รู้เขาหวงไหม มันอยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ไม่รู้หวงไหมคะ เก็บเอา เก็บเอาเลย <laughs> มีใครเห็นไหมเนาะ นะคะ พอแล้ว พอแล้ว เก็บแค่พอชิมนะคะ มาค่ะ กินข้าวกับพี่ติ๋มนะคะ ข้าวเย็นค่ะ นี่ก็ส้มตำนะคะ มาถึงจากไปเที่ยวสวนมานะคะ ก็เก็บกระถินหวานฝรั่งนะคะ นี่กระถินฝรั่ง ใบชะพลูพริกนะคะ อันนี้เป็นสรุปตัวนี้เป็น red currant นะคะ พี่ติ๋มไปถามลูกพี่เบนแล้วนะคะ เป็น red currant ค่ะ ยังทานไม่ได้ รอให้มันสุกก่อนนะคะ นี่กินดิบก็ได้ กินกับพริกเกลือก็ได้นะคะ พี่ติ๋มก็เอามาไปงั้นละค่ะ เด็ดมาเผื่อ เด็ดมาถามลูกพี่เบนนะคะ ว่ามันคือลูกอะไรนะคะ เขาบอกว่า red currant นะคะ นี่กระถินฝรั่ง กระถินหวานฝรั่งนะคะ วันนี้จะชิมเป็นครั้งแรกค่ะ กับส้มตำกับส้มหมูเฮ็ดเองนะคะ ส้มหมูกับข้าวเหนียวกระติบน้อยค่ะ